วันนี้ดูแม่คะวันพุธซีซั่นแรกจบแล้ว อยากจะพูดถึงตัวละครที่ชอบที่สุดกับเกลียดที่สุดชอบที่สุดยกให้ผู้บ่าวบ๊อบเป็นตัวที่มี character development ที่ดีมาก โดนอุปสรรคตอกสดๆทั้งเรื่องแต่ก็ดิ้นรนด้วยตัวเองคนเดียวตอนแรกไม่ชอบเพราะมีสาวตามติด กูไม่ชอบแนวฮาเร็มเข้าขั้นรังเกียจฮาเร็มเป็นแนวขยะวรรณกรรมกากๆที่โลกไม่ควรมี ตัวที่กูชอบรองลงมาคือน้องหัวชมพูแม่งชื่อไรไม่รู้แต่ต่อยได้สะใจไวทองอย่างกูดีมากๆ ต่อมาก็อีหัวแดงตอนแรกกูเกลียดแม่งมากๆ เกือบลุกไปวาดรูปแม่งโดนอีหัวชมพูต่อยหน้าแม่งให้เลือดสาดกระจายตายหาไปเลยแต่ หลังจากดูจนจบก็เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างว่าจริง ๆ แล้วอีหัวแดงแม่งแค่โง่มากๆ แค่นั้นเองมันไม่ใช่แม่มดดาวพุธแต่เป็นควายดาวพุธกูจะให้อภัยกับความโง่ของมันทำให้อีหัวแดงไม่ใช่ตัวละครที่กูเกลียดที่สุดแต่ยังเกลียดอยู่แค่เกลียดน้อยลง ส่วนตัวที่กูเกลียดที่สุดคืออีหัวขาวหน้าหีช้างเย็ดสัตว์นรกส่งมาเกิดหน้าจะโดนอีหัวแดงตบ ให้เละคามือตายตายหาไปคนเขาอุตส่าห์มาช่วยแม่งเสือกไปด่าเขาฆาตกรทำตัวดีมาทั้งเรื่องเสือกมาควายแดกตอนสุดท้ายอีสัตว์ขอให้แม่งตายหาในซีซั่นสองสาธุเดี๋ยวดูซีซั่นสองต่อขอพักสมองก่อนไปละบายบาย